กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมี channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ลงมามื้อนี้ก็ยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยามแลงประมาณสามโมงกว่าเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุญมีก็สิมาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าข้าวหรือว่าหญ้าเนาะหลายกว่าข้าวเนาะพี่น้องเนาะก็มาเบิ่งนำกันเนาะ สาวบุญมีก็สิมาเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ลงมากับหลานหนิงเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยากลองเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะนี่ บ่ฮู้ว่าสิเกี่ยวตัดมือหรือว่าบาดมือเนาะพี่น้องเนาะ ระวังเด้อ คอยเกี่ยวคอยเกี่ยว เกี่ยวบ่ได้แล้วก็อย่า ข้าวก็ ค่อนข้างอยากมีหญ้าหลายเนาะเราก็ เล็มเอาเนาะพี่น้องเนาะสาวบุญมีก็สิตั้งกล้องไว้เนาะ เกี่ยวประมาณ ได้ ประมาณสี่โมงเนาะก็ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะสี่โมงครึ่งหรือว่าใกล้สิฮอดห้าโมงเนาะ ก็ว่า ลงมาเกี่ยวเนาะ ตั้งกล้องไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะ มีแต่หญ้าเนาะพี่เนาะ หญ้าหลายกว่าเขาเนาะ ค่อยๆเด้อ เกี่ยว เกี่ยวอยู่บ่ เกี่ยวเกี่ยวบัดนี้ บาดนี้ก็จะเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ คอยเกี่ยวเบิ่งพุ่นเบิ่งเบิ่งตอข้าวผู้ต้นข้าวผู้เดี๋ยวเกี่ยวสิบาดมือ ค่อยๆค่อยๆเกี่ยวระวัง แต่เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเฮียนเกี่ยวข้าว บอกให้ลงมาจับกล้องให้ แต่มาลงมาเกี่ยวข้าวไป คอยตัดว่าหญ้าหลายเนาะ หญ้าหลายก็เลยเกี่ยวช้าเนาะ คอย ส่วนเอาน้ำหญ้าเนาะพี่น้อง ใส่กระเป๋าเนาะ ตัดมือตัวเองเกี่ยวแบบนี้ เกี่ยวนะยันถึงมือตัวเองเลยทำไมเนี่ย ใส่กระเป๋าเนาะมือแต่ สูตรใหม่อีกแล้วเนาะพี่น้องใส่กระเป๋า ค่อยๆค่อยๆเฮียนเกี่ยวเข่าบ่ต้องเกี่ยวไว้เดี๋ยวบาดมือเกี่ยวเกาะมือ อย่าเอาแบบนี้นี่ปิ้นแบบนี้เกี่ยวนี่ อย่าปิ้นเข้าในมือตัวเองมันสิเกาะมือ ถอนเกี่ยวเข่าเนาะพี่น้องเนาะ บอกลงมาจับกล้องให้พี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นก็ อยากเกี่ยวเข่าลองเบิ่งเพิ่นว่า หญ้านี่บ่ต้องเกาะ อย่าเกาะเข่าเดี๋ยวมันสินะ เกาะมือตัวเอง ค่อยๆเกี่ยวค่อยๆเกี่ยวเนี่ย สอนเพิ่นเนาะพี่น้อง บ่แม่นลงมาเกี่ยวเข่าเด้ลงมาสอนคนเกี่ยวเข่า ค่อย ค่อยเกี่ยวเกี่ยวยังบ่ค่อยเป็นนะแต่ลงมาเกี่ยวนะ เพิ่นสองมือเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นเพิ่นเกี่ยวใน เกี่ยวนำแม่อัน แม่เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้องแม่ตู้เพิ่น ยังยังตัดแบบเก่าอยู่บ่แม่นตัดหากะเฮียนเกี่ยวก็อย่าเกี่ยวไวเนาะพี่น้อง ยันเกี่ยวบาดมือเพิ่น ของมันมีแต่ยังน้อยเนาะบาดมือเรื่อยๆพี่น้องเนาะเกี่ยว เกาะมือนิ้วมือ อยู่เรื่อยๆเนาะเกี่ยวเกี่ยวเข่า เกี่ยวกับค่อนข้างอยากเข่าแน่เนาะ กล้านะ ค่อยๆเกาะเอาอย่าเฮ็ดแบบนี้ที่ใช้มือนี่เออปีนสิ ปีนลง หมุนหญ้านะมันต้องตีออกก่อน ต้องอัน หญ้าเบิกออก มีแต่หญ้าเนาะ เกี่ยวเข่าก็ได้ ใส่กระเป๋าเนาะสูตรใหม่ได้นี่พี่น้อง สูตรใหม่อีกแล้ว หญ้าที่ตัดนี่ จะคอยเกาะเทื่อละอันเทื่อละสองกกเทื่อละสองกกบ่ต้องตัดหลาย เกี่ยวยังบ่ไหว เพราะว่ามันมีหญ้ายันเกี่ยวเกาะมือเนาะ เกี่ยวบาดมือ เกี่ยวบาดมือ เพิ่นก็ยังเฮียนใหม่เนาะเนาะ คอยเกาะหญ้าหลายเนาะ เอาเนาะว่ามื้อนี้เนาะ ได้เงียบเบิ่งตลอด เขาบ่มีก็ได้เว้าหลายได้เนาะพี่น้อง ไปตัดออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดออกก่อน เดี๋ยวทีนะ หญ้าลายเดี๋ยวสิเกี่ยวก้อมือ เดี๋ยวให้มันแปลนก่อน ยืนอยู่ก่อน เล็กน้อยก็จังไปยันเกี่ยวก้อมือมันหก บอกมันแปลนมันจังเกี่ยว ว่าบ่มีหญ้าลายจังเกี่ยว เอาลงสีเกี่ยวนะมันเกาะไปนะ ผมมือ หญ้าลายแห้ง ตัดหญ้าเอาให้ก่อน สลายเนาะพี่น้อง ไหนหยุดเนาะ ร้านหนึ่งเพิ่นก็ย่าเลยเนาะพี่เนาะยันเกี่ยว บาดมือเพิ่นเนาะ แต่วันนี้ก็สิเกี่ยวคนเดียวได้เนาะบัด เกี่ยวผู้เดียวเนาะพี่เนาะ จังไงก็ขึ้นเนาะ เกี่ยวแบบใหม่ ใส่กระเป๋าเนาะพี่น้องบัด มาใหม่ไปเรื่อยๆมาแบบใหม่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ถ้าว่าสิบ่เกี่ยวเอาก็เสียดายเนาะพี่เนาะ เสียดายข้าวเนาะ แดดอ่อนได้เนาะพี่น้องเนาะ ลงมาสามโมงครึ่งเนาะ ไปสุดสัน อืมเนาะ แห่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ต้นหญ้ากันเนาะพี่น้อง หญ้าหลายกว่าเขาเลย หาหาเดียวก็เขาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหญ้าหลายกว่าเขา หาเดียวก็เขาจนบ่เห็น หาวันใหม่อีกเนาะพี่น้อง หาไปเรื่อยๆเนาะ ง่ายไปบนไม้เรื่อยๆเพราะว่าเขาบ่ค่อยมีเนาะ หญ้าหลายกว่า ถ้าบ่มีหญ้านี่คือสิไวเนาะพี่เนาะ มันจะกกเขาเพราะว่ากกเขา บ่หลายเด้ กกเขาแบบบางๆเนาะพี่เนาะ หญ้าหลายกว่า หาไปทางนี้ก่อนเนาะพี่เนาะ แถวนี้ก็คือสิได้ขึ้นเนาะจักหน่อยกันเนาะ ตัดสั้นแบบนี้เนาะพี่เนาะ สาวบุญมีก็ได้เกี่ยวข้าวมากับประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ เกี่ยวแต่พี่เนาะเพราะว่าข้าวก็บ่ค่อยมีก็สิได้ขึ้นอาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าห้าโมงแล้วเนาะตอนนี้กันเนาะ สาวบุญมีก็ เกี่ยวตั้งดนเนาะพี่น้องนี่ ในประมาณนี้เนาะยังบ่เต็มฮอด สอบหนึ่งจำเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้จบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ต่อไปก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพอเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อคลิปนี้แต่สาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี